สวัสดีครับผมพันตำรวจโทสุพัฒน์ สภานุชาติสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองปัตตานีครับ ก็ในวันนี้นะครับก็จะมา แนะนำเส้นทางนะครับการ มาเที่ยวงานวันเด็กนะครับประจำปีพุทธศักราช 2565 นะครับซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 14 มกราคมนี้นะครับที่ บริเวณสนามกีฬากลางจังหวัดปัตตานีนะครับ ก็ในส่วนของงานจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองปัตตานีนะครับก็ได้เตรียมความพร้อมนะครับในการ รองรับนะครับทั้งผู้ปกครองและ เด็กที่จะมาเที่ยวงานวันเด็กนะครับโดยการ จัดให้มีการ เดินรถทางเดียวนะครับตั้งแต่ วงเวียนขนส่งนะครับ ตรงมานะครับไปผ่าน หน้าสนามกีฬากลางนะครับแต่บริเวณหน้าสนามกีฬากลางเนี่ยเราจะไม่ให้เป็นที่ห้ามจอดนะครับไม่ให้จอดรถนะครับจะให้จอดที่บริเวณประตูด้านหลังมอ.นะครับเป็นลานจอดรถแล้วก็บริเวณหน้าสวนสมเด็จนะครับแล้วก็ด้านหลังสวนสมเด็จนะครับจัดให้เป็นที่จอดรถนะครับ ส่วนพ่อค้าแม่ค้าที่จะมาขายของเนี่ยนะครับเราจัดให้เป็นโซนหนึ่งนะครับอยู่ที่บริเวณข้าง ฝั่งตรงข้ามนะครับสนาม สวนสมเด็จนะครับข้างสนามกีฬากลางบริเวณสนามฮอนะครับตรงนั้นจัดให้เป็นที่ขายของนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับส่วน บริเวณทาง ด้านหน้าการไฟฟ้านะครับก็จะจัดให้เป็นการเดินรถทางเดียวเหมือนกันนะครับก็คือ เป็นวันเวย์นะครับทั้งหมดนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรในเพื่ออำนวยความสะดวกในงานเนี่ยประมาณ 20 นายนะครับเพื่อรองรับกับจำนวน ประชาชนที่เข้ามานะครับซึ่งคาดว่าจะมีจำนวนมากนะครับที่เข้ามานะครับเพราะว่า งานวันเด็กเนี่ยไม่ได้จัดมาเป็นเวลา2 ปีแล้วนะครับก็ อาจจะมีประชาชนนำพาเด็กเยาวชนหรือผู้ปกครองนะครับเข้ามาเป็นจำนวนมากเพราะว่า ในการนี้นะครับทางจังหวัดปัตตานีเนี่ยเป็น แม่งานใหญ่นะครับในการรวบรวมของรางวัลนะครับแล้วก็จัดบูธต่างๆให้เด็กเข้ามาเที่ยวชมนะครับส่วนการเดินทางนะครับถ้าท่านมาจาก ถนนปากน้ำนะครับถนนปากน้ำ ก็ให้เลี้ยวซ้ายมาทางถนนหน้าสงเคราะห์นะครับเข้าวงเวียนขนส่งนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาที่บริเวณด้านหน้าสนามกีฬากลางนะครับ แล้วก็ท่านมาจาก ถนนสามัคคีสายขอนะครับก็สามารถวงเวียนขนส่งตรงเข้าไปได้เลยนะครับส่วน ถ้ามาจาก แยกบานาแหลมนกนะครับก็เข้ามาข้ามสะพานสูงนะครับ แล้วก็ตรงเข้ามาที่วงเวียนขนส่งและเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับส่วนที่จอดรถถ้าเกิดว่าด้านในที่เตรียมไว้ไม่พอนะครับก็สามารถจอดที่บริเวณ ถนนหน้าสงเคราะห์นะครับหรือถนนหลังมอ.นะครับซึ่ง ตอนนี้ถนนสร้างเสร็จแล้วนะครับมีพื้นที่ในการจอดจำนวนมากนะครับแล้วก็ คิดว่านะครับ สถานที่จอดรถที่เตรียมไว้ก็น่าจะเพียงพอนะครับเพราะว่าในฝั่งของหลังสวนสมเด็จหน้าสกายวอล์กนะครับก็สามารถจอดได้จำนวนมากนะครับรวมถึงในมอ.ปัตตานีนะครับก็สามารถที่จะจอดได้นะครับ บริเวณหน้าสวนสมเด็จเนี่ย ฝั่งทางซ้ายมือเนี่ยจอดได้ตลอดสายเลยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอต่อ ผู้ที่มาเที่ยวงานนะครับ ถ้าส่วน ฝากไว้นะครับสำหรับผู้ปกครองนะครับที่นำพาบุตรหลานของท่านมาเที่ยวนะครับ ก็ อยากประชาสัมพันธ์นะครับให้ เขียนชื่อนะครับชื่อผู้ปกครองเบอร์โทรแล้วก็ชื่อของตัวเด็กนะครับไว้ติดไว้กับตัวเด็กนะครับมันมีทุกปีนะครับที่ว่าผู้ปกครองกับเด็กเนี่ยหลงกันนะครับแล้วไม่สามารถ ตามได้นะครับหรือติดตามตัวยากนะครับแต่ถ้าว่ามีเบอร์โทรของผู้ปกครองเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็จะได้โทรหาผู้ปกครองว่าเด็กอยู่ที่จุดไหนนะครับจะได้ติดต่อประสานให้ มาพบตัวเด็กได้ง่ายนะครับก็ ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ให้มาเที่ยวงานวันเด็ก ของจังหวัดปัตตานีกันให้มากๆนะครับครับผมขอบคุณครับ